สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์ หกหนึ่งสอง นะครับ วันนี้เราจะมาทำ แฟลช Ssr บวกกันนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะ ก็เซิร์ฟเวอร์นี้เปิดมาแล้ว ห้า วันนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมว่าผมจะลงเล่นเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะบิดเมื่อไหร่ แต่ก็ยังเล่นเรื่อยๆนะครับ ใครที่สนใจจะมาลงก็มาลงได้นะครับ มาเล่นกันเป็น อ่า commu กันนะ เออ โอเคครับ ก็เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็คือเนี่ยเดี๋ยว ผมจะสุ่มครบ หกร้อย ใบแล้ว ที่หนึ่งตอนนี้เขาสุ่มไปที่ หนึ่งพันสิบแปด ใบ <laughs> ใครจะสู้ก็สู้นะ เออ เราสู้ เราเอาแค่ หกร้อย พอนะครับ ก็ที่หนึ่งไปที่ หนึ่งพันสิบแปด ใบนะครับ ของเราก็ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ใบ ที่สามก็เป็น ห้าร้อยสี่สิบ ใบนะครับ ตามมานะ เนี่ยที่สี่ก็ สี่ร้อยยี่สิบ ที่ห้าก็ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ตอนนี้ผมมีหินฮีโร่อยู่หนึ่งอัน เราขาด หินฮีโร่อีกสามอันนะครับ เพื่อทำการปลุกแฟลช Ssr บวกกันนะครับ เราก็จะทำการสุ่ม อีก สามสิบ โรนะครับ เพื่อที่จะเอาหินอีกอันหนึ่งนะครับ มาเราอัปเดตพลังกันก่อนดีกว่า ตอนนี้นะครับ อันดับพลังของเรานะครับ อยู่อันดับที่สองของเซิร์ฟเวอร์นะ อันดับที่หนึ่งก็คือคนเดิมนะครับ แอนโดริปาป้านะครับ คนคนสิงคโปร์นะ พลัง ห้าแสนหก นะครับ ของเราก็อยู่อันดับที่สองนะครับ สามแสนหนึ่ง นะครับ อันดับสามก็ สองแสนเจ็ด อันดับสี่ก็ สองแสนหก นะครับ ตามลงมานะ ผ่านด่านนะครับ อยู่อันดับที่สิบสามนะครับ ก็ ไต่ช้านะ อืม เพิ่ง เพิ่ง เพิ่งมาเล่นนะครับ แบบเพิ่งมาเล่นเมื่อตอนกลางวันนี่เองนะ ตัวละครสุดแกร่งนะครับ อยู่อันดับที่สามนะครับ ก็พลังหนึ่งแสน หนึ่ง หนึ่งแสนนะครับ ก็ยังตามอันดับที่สองกับอันดับที่หนึ่งอยู่เยอะมากๆนะครับ อันดับที่หนึ่งนี่เขาไปแสนเจ็ดแล้วนะ ว้าว เขาไปแบบไปไกลมากนะครับ ไปแสนหกละ แสนหกเก้านะ โอเคครับ กิวก็อยู่อันดับที่หนึ่งนะครับ กิวลุนเทล่านะ อืม มา เดี๋ยวเรามาทำการ สุ่มกันเลยดีกว่า เพื่อที่ทำแฟลช Ssr บวกนะครับ ตอนนี้เราก็มี ตัวแฟลชแล้วนะครับ แล้วก็มีลูกแก้วนะ อ่า นี่เรามีลูกแก้วแล้ว เราขาด เรามีแล้วก็เราก็มีหินอีกหนึ่ง เราขาดหินอีกสามอันนะครับ แหม เราเข้าไปสุ่มกันเลยดีกว่า มา สุ่มตู้ธรรมดานะครับ สำหรับแฟลชนะ มา เราต้องการจริงๆในตู้นี้ผมก็อยากได้ตัวเพิ่มนะ เออ อยากได้เป็น อ่ะ เป็นโซนิกอะไรเงี้ย เป็น อสูรจักรกล อืม เป็นยุงเงี้ยครับ ก็น่าสนใจ ซอมบี้แมน อย่างเงี้ย อืม มา ลองสุ่มเลยดีกว่า ปึ๊บ อีกสามสิบนะครับ เพื่อที่จะได้ทำการ ปลุก แฟลช Ssr บวกนะ มา Smash เอ้ยสีทองมาว่ะสีทองประกายแสงสีเหลืองแห่งโคโนฮะ ปึ๊บบับบึ๊บบับบึ๊บบับบับโอ้โห ไม่เพียงแต่ฟังก์ชัน <laughs> ไอ้นี่มันโจเซ่นี่ว่ะ เออปืนใหญ่สูญสลาย ได้ละโจเซ่ตัวที่สอง จบละ แล้วขาดอีก ยี่สิบไปนะไป let's go อีกหนึ่งทองหรือเปล่า อีกหนึ่งทองหรือเปล่า ไปเข้าไปฮึบอุ้ยอีกหนึ่งทองว่ะสองทองติดกันสองทองติดกัน มนุษย์ได้สร้างโอ้ วัคซีนทั้งโจเซ่ทั้งวัคซีนโอ้โห อะไรวะ ดวงโคตรเกลือ จบละ ไปหนึ่งมวนนะ มาสุบิสิบไม่มาละอันเนี้ยท้องไม่มาละเออ มันจบแล้วนะไอ้นาคิน ก็ไปบึ๊บ มันต้องมาแล้วมันต้องมาแล้วอีกหนึ่งทองไปแถมแถมไป โอ้โหม่วงอลาม โอเคนะม่วงอลามชามอลามชาม บึ๊บ ใต้ดิน โอเคเดี๋ยวเราไป รับกันเลยดีกว่านะ อีกสามใบนะครับแล้วก็ได้หินมาอีกหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปเลือกกันเลยดีกว่าก็แฟลชเป็นตัว buff speed สายฮีโร่นะครับ อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับอืมแล้วก็เดี๋ยวเตรียมไว้ทำปลด stack ตอนแฟลช ยู อาร์ มาด้วยนะครับอืม มา กดเข้าไป บับอีกหนึ่งอันแล้วก็บับอีกหนึ่งอัน ซึบ หินพัฒนาฮีโร่สี่ก้อนนะ มาทำแฟลช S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  R บวกคนแรกของเซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งสองกันเลยดีกว่า ปลดล็อกช่องที่สาม แล้วก็ปลดล็อกช่องที่สี่ ซึบ แล้วก็ผสาน แฟลช เอส เอส อาร์ บวกคนแรกของเซิร์ฟเวอร์หกหนึ่งสองมา ซึบ โอ้โหมันเท่จริงๆไอตัวนี้ แฟลช เอส เอส อาร์ บวกเลยนะเท่จัด ไปเราไปอัพกันก่อนดีกว่า ไม่รู้จะอัพได้ขนาดไหนนะเดี๋ยวลองดู อัพไปก่อนเลย ขาดเลยเท่าไหร่ค่อยว่ากันนะครับ เพราะยังไงเดี๋ยวเราเราเราต้องไปฟาร์มเสกกันอยู่แล้วนะ เพื่อขึ้นห้าดาวเหลืองนะครับ แล้วก็ใช้ใช้ไปก่อนนะ ขาดไหมอ่ะอันหนึ่ง กดเข้าไป ซึบ มาแฟต กรอบฟ้านะ โอ้ยมันเท่จริงๆไอตัวเนี้ย ไปขาดอีกน่าจะรีต้องต้องรีอีกสองรอบ ไม่เป็นไรรีไปเลย อ้าวยังไม่ไม่หมด ขออนุญาตเติมพลังงานเพิ่มนะครับ ซื้อไปเลย แล้วก็ไปอัพเข้าไป อัพเข้าไป เออ แล้วแฟลชเราก็จะได้เป็น สีฟ้าไง โหอันนี้ยังขาดเยอะนะครับอันนี้อันนี้ต้องไปฟาร์มเพิ่มนะ เออนี่ค่อยว่ากันนะครับ อ่ะกดไปก่อน อืม นะเราก็มาอัพกันตรง skill skill ของแฟลชมา ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย แฟลชก็เป็นตัว buff speed ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าก็จะ ถ้าเกิดเทียบกับการที่ทำโซนิกผมว่าทำโซนิกน่าจะง่ายกว่านะครับเพราะว่าเศษโซนิกมันมีให้ซื้อด้วยนะแต่ถ้าเกิดจะเล่นฟาร์มไปเรื่อยแฟลชก็เป็นตัวหนึ่งที่ดีนะแต่ว่านั่นแหละข้อเสียของแฟลชมันคือแบบมันเป็นฮีโร่อะ พวกตัวฮีโร่นะครับในเซิร์ฟใหม่จะทำยากนะ พวกปีศาจทำง่ายกว่านะครับเพราะว่ามันมีกิจแบบคุซันไง มันจะแจกหินเยอะนะครับ ไปลุยต่อ ไปกันต่อ แฟลชเราน่าจะทำได้แค่ไม่กี่ดาวนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะ เรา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 น่าจะทำได้แค่สี่สี่ดาวนะ ลองดูซิ ผมไม่มั่นใจ แลกไปเลย แลกไปให้หมด บึบสามดาวนะ แล้วก็ สี่ดาวนะครับ เราแลกไปเท่าไหร่ดี เราขาดหนึ่งใช่ไหม กดไป อัพขึ้นไป ขึ้นไปต่อ แล้วก็ ขึ้นไปต่อ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราไปเลือกนะครับไปเลือกส่วนของฮีโร่นะ ผมจะ all in flat เลยนะครับ ฮีโร่นะไปลุยกันต่อ น่าจะได้แค่สี่ดาวเหลืองนะอืมเท่าที่ดูเท่าที่ดู มีเสียงนี่ห้าเศษ ก็เข้าไป ประมาณนี้ประมาณนี้ ขึ้นไปเลยสี่ดาวเหลืองเท่ๆเออ แล้วก็แฟตเดี๋ยวใส่ตัวนั่นล้วนนะครับ speed ล้วนนะเดี๋ยวยกของ ตัว จีนอสไปให้นะครับ นี่ใส่ speed ล้วนๆไปเลยน้อง เอาแบบที่เร็วที่สุด อ่ะไม่เร็วที่สุดหรอกตอนตอนนี้น่าช้านะ <laughs> ส่วนจีนอสเดี๋ยวใส่เป็นของทัตสึมากินะครับ นี่ เออเร็วๆไปเลยเร็วๆไปเลยแบบไม่ไม่เร็วสิต้องบอกว่าไม่เร็วแต่ว่า แต่ว่าแรงเออ แฟลชเราอัพอัพไปก่อนเลยนะครับ โอ้ ยู ไอ บั๊กนะ สักสี่สิบกันแล้วกันนะ ฟึบเข้าไป นี่ก็ เท่าไหร่เท่านั้นนะครับ ได้สักสามสิบมั้ง อืมไป แล้วก็อัพดาวสักอันหนึ่งแล้วกันนะ เออมา พลังอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน นะครับเดี๋ยวเราไปลองดูนะว่าเราไหวใครบ้างนะครับ เอาแฟตมาแทน แฟตมาแทน ใต้ดินแล้วกันนะครับ อืม ยืนนี้นะ นี่แล้วกันนะ เออนี่โอเค ลองลุยดูลองลุยดู เอาคนอันดับที่ ที่ห้าก่อนแล้วกันนะครับ ไปลุยกันเลยดีกว่า แฟตจะมี buff speed ตัวเองอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนที่ยังไม่ห้าดาวเหลืองนะ แต่ว่าจะ buff speed ตัวเองที่ยี่สิบตอนห้าดาวเหลืองนะครับ ก็เลยว่าถ้าเกิดใครมีแฟตก็คือพยายามปั้นให้ถึงห้าดาวเหลืองไวๆนะครับอืม เออ อ๋อเดี๋ยวนะ ตั้งทีมผิดเดี๋ยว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  ผมรู้ว่าแฟตมัน buff เป็นอย่างนั้นไงเดี๋ยวนะลืมลืมลืม เอาใหม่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  นี่มันเป็นอย่างนี้เออต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ ก็ว่าทำไมแบบ ทำไมนั่นไม่ได้ buff เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เออมา แฟตแล้ว buff มา speed มา ซึบซึบซึบ ซึบ หนึ่งแสนสาม ยิงแล้วเราไปยิงต่อบึบ บับสองล้านแปดระเบิดโบะ โบะโอ้โหวิวัฒนาการเผาไหม้เต็มหมดเลยนะ โคตรแรงอ่ะลองดูคน buff เวนนะครับ buff เวนกันต่อเลยดีกว่า แฟลชแล้ว buff speed มานะ ซึบ อุ้ยจินน้อยเขายิงว่ะ แย่ละ เออ เขาเร็วมากอันนี้เขาเร็วมาก เขาเร็วเขาเร็วเท่าเท่าไหร่เนี่ยเขาดูหน่อยสิ โอ้โห ความเร็วสี่ช่องนี่น่ะ แปลว่าเรายังบัฟไม่ถึงสินะ เดี๋ยวเราค่อยไปแก้ของนะครับ ลองดูอันดับที่หนึ่งสิ นี่เราเราน่าจะช้ากว่านะครับอืมช้ากว่านะ ตาม step โดนยิงมาก่อนเลยบืบบับโอ้โหสองพันเจ็ดโคตรแรง โอ้โหโอ้โหโอ้โหเละเละเละ โอเคครับวันนี้ก็ วันที่ห้านะครับ เดี๋ยวจะมีทำโกเคสึวันที่แปดต่อนะครับก็คือวันเสาร์หน้านะเดี๋ยว วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กด sub ก็อย่าลืมกด sub ด้วยนะครับกดไลค์แล้วก็ มีสมัคร member ด้วยนะครับยี่สิบบาทนะได้สติกเกอร์มาใช้ในเมนแล้วก็ใช้ในไลฟ์ด้วยนะครับไว้เจอกันเย็นนี้นะครับที่ live stream ช่องช่องช่อง YouTube ผมช่องนี้เลยนะครับโอเคครับไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายครับ